เพราะเธอคือรัก คือคนคนเดียวที่เฝ้ารอ ฉันจะไม่ขอ รักใครมากไปกว่านี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่อง Piploy Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็จะพาน้องลิต้านะคะ ไปเล่นน้ำแล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะมาซื้อห่วงยางให้น้องนะคะ นี่ตอนนี้จอดอยู่ที่ร้านจะซื้อห่วงยางให้น้องจะพาน้องลิต้าไปเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก
เอ๊ะ ร้อนที่สุดครับผม
ใช่
ร้อนตับจะแตกบ้านจะไหม้
คือร้อนมากและลิต้านะคะ เป็นเด็กที่ชอบเล่นน้ำชอบเล่นน้ำในกะละมงกะละมังก็เลยคิดว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาน้องลิต้าไปเล่นน้ำดีกว่าคลายร้อนนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพลอยตอนนี้นะคะ
เนาะอืม
จะไปซื้อห่วงยางแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
One hour later.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะลิต้าก็ได้ห่วงยางแล้ว ว้าวว้าวหน่อยลูก ชอบไหม ว้าว <laughs> ตอนนี้ลิต้าก็ได้ห่วงยางแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงกันถึงที่เล่นน้ำแล้วนะคะ ใจแอน ใจแอนใจแอน <laughs> อาจารย์จ๋าจ๋าหนูได้เล่นน้ำเยอะเยอะ ว้าว ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าจ้า นี่ห่วงยางเขานะคะ เนี่ยนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ เดินดิ่งดิ่งดิ่งไปเลย นะคะเขาก็จะมีเสื้อผ้าให้นะคะ ทุกคนลิต้า ลิต้าไม่เห็นหน้าหนูเลยลูก <laughs> รอก่อน
เดต้า
อาชา ชอบไหม ชอบไหมอยากเล่นน้ำยัง อยากเล่นน้ำยังคะ ไหนจะเล่นน้ำไหนก่อน โอ้นี่นี่ชี้ชี้ <laughs> ชอบชอบโอเค ไปเราต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนลูก
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อืม อันนี้จะเป็นสระน้ำอุ่นๆนะคะ มีทั้งสระน้ำอุ่นแล้วก็สระน้ำเชื้อ
น้ำเย็น อุ่นแต่ต้องเย็นนะครับ
ป๊าป๊าโอ้ ป๊าป๊า นี่นะคะ ก็ร้อนๆค่ะ ก็มาผ่อนคลายกันนะคะทุกคน
น้ำเริ่มร้อนแล้ว
ว้าวลิต้า ว้าว อันนั้นนั่นนั่นนั่น
นั่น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 
อันนั้นนั่นนั่นนั่น นั่น โทรหาปู่ไหม ลิต้าอยู่ไหนนะ
ว้าว
ว้าวบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยว้าว ชอบใจ
นี่นั่นนั่นนั่น
ชอบใจ
ใจใจ
ใจค่ะสาย เอ็กลูกนั่งตา
เพราะเธอคือรักคือคนคนเดียวที่เฝ้ารอ ฉันจะไม่ขอ รักใครมากไปกว่านี้
ทำอะไร
One hour later.
ค่ะตอนนี้นะคะก็เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาน้องลิต้ามาหาอะไร พาน้องลิต้ามาหาอะไรกินนะคะ ของโปรดของโปรดน้อง ของโปรดน้อง ไหนลูกของโปรดน้อง คุณอาคุณอา โปรดน้อง ขอตัวกินก่อนนะคะบ๊ายบายกล้องหนูขอตัวกินก่อนนะคะ <laughs> ทันเล่น